สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเมนูไก่ทอดกระเทียมพริกไทย เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็มาเตรียมโขลกสามเกลอค่ะ พริกไทยดำหนึ่งช้อนชาค่ะ รากผักชีสองต้นกระเทียมจีนสิบกลีบค่ะ จากนั้นโขลกให้ละเอียดดีเลยค่ะ ละเอียดได้แบบนี้เลยค่ะ ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ นำกระเทียมอีกส่วนนะคะ มาโขลกพอหยาบค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ตักขึ้นพักไว้ก่อนค่ะ วันนี้เราใช้เป็นอกไก่นะคะ ประมาณห้าร้อยกรัมค่ะ หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะนำไก่มาหมักค่ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมันงาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยสามเกลอนะคะ ที่เราโขลกเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะพักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ นำไปแช่ไว้ในตู้เย็นค่ะ ไก่ที่เราพักไว้ครบเวลาแล้วค่ะ จากนั้นนำมาเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ นำกระเทียมที่เราโขลกไว้นะคะ มาคลุกกับแป้งทอดกรอบค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ได้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ รอให้น้ำมันร้อนได้ที่ก่อนค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่นำไก่ลงไปทอดให้สุกเหลืองดีเลยค่ะ ในระหว่างที่ทอดนะคะ แล้วก็หมั่นคนด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนผสมของเรามีน้ำตาลนะคะ จะทำให้กระทะไหม้ได้ง่ายๆค่ะ พอสุกเหลืองดีแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ตักเศษๆขึ้นให้หมดค่ะ นำกระเทียมลงไปเจียวให้เหลืองดีเลยค่ะ ให้เหลืองประมาณนี้นะคะ ก็ตักขึ้นพักไว้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ โรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวเมื่อสักครู่นะคะ น้ำจิ้มแจ่วค่ะ ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ น้ำจิ้มแจ่วค่ะ เข้ากันสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ